สุกรแม่พันธุ์แท้ GGP สายเลือดนอร์เวย์เนาะ นี่ครับ สุกรแม่พันธุ์นี้ผมจะได้คัดเอาประจำการทั้งหมด มีทั้งหมด 12 ตัวอยู่ในนี้ นะ อายุ 8 เดือนสำหรับยอร์กเชียร์ นะครับ แล้วก็ 7 เดือนครึ่งสำหรับแลนเลดนะ อยู่ในนี้ ก็จะเข้าเป้าผสม ในขั้นตอนต่อไป ก็คงจะปล่อยออกและเดินไปตามลู่นี้นะครับ เล้าแม่พันธุ์อยู่ที่ด้านท้าย เล้าที่ 3 จะกลับสู่บ้านเกิดเขาแล้ว นะเขาจะได้กลับสู่บ้านเกิดเขา ไปผลิตลูกผลิตหลานออกมาให้ FC นะ นะสาวๆนะ วันนี้อาบน้ำให้แต่เช้าและให้กินอาหารเต็มที่นะครับ ให้สมบูรณ์พันธุ์ แล้วก็เปิดพัดลมให้หน่อย เปิดพัดลมให้เพื่อระบายอากาศ ช่วงหน้านี้มันจะอบอ้าวตอนเที่ยงๆให้เขาสบาย ให้เขาเย็นสบายนะ แบบ Animal Welfare เนาะ เลี้ยงแบบ การเลี้ยงในระบบ GFM นะครับเนี่ยฟาร์มนี้ ได้รับมาตรฐานฟาร์มในระบบการเลี้ยงในระบบ GFM นะ Good Farming Management นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ Animal Welfare Farm ครับ สวัสดีครับ